สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยมาบ้านที่อุตรดิตถ์นะคะ พี่ต้อยจะพามาดูแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านตอนนี้เอ่อล้นตลิ่งแล้วนะคะนี่ค่ะ ฝั่งโน้นนะก็เหลืออีกหน่อยเดียวนะฝั่งที่เห็นบ้านนะคะ ฝั่งโน้นเขาจะเป็นตลิ่งชันไง ส่วนฝั่งบ้านพี่ต้อยนี่ก็จะเป็นลาดนะคะ เป็นลาด เหมือนหาดทรายนะคะ ดูน้ำขึ้นมา อ่าตามสวนแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะปลูก กอไผ่ไว้ริมน้ำเพื่อกันน้ำนะคะ น้ำแดงอะค่ะ เพราะเพราะบ้านพี่ต้อยนี่น้ำลูกรัง น้ำแดง ฝนตกมาตั้งแต่มานี่ฝนตกไม่หยุดเลยนะคะ ฝนตกอะทอดูท้องฟ้าสิ ท้องฟ้านี่ก็เป็นน้ำตลอดนะคะ เนี่ย น้ำสีแดงอะค่ะเนี่ย แดงแจ๋เลยดินลูกรัง น้ำเยอะค่ะ เนี่ย ท่วมที่สุโขทัยแล้วนะคะ แต่อุตรดิตถ์ยังไม่ท่วม แต่ถ้าบ้านริมตลิ่งก็เนี่ย แต่ยังไม่ถึงบ้านเรือน เพราะว่า เขาปลูกบ้านห่างแม่น้ำก็ร่วมว่ายาวอะค่ะ ก็ปลูก จะปลูกต้นไม้ไว้ เมื่อก่อนที่ริมตลิ่งเขาไว้ปลูก ผักเกษตรนะคะ แต่ตอนนี้ปลูกต้นไม้ขั้น เมื่อก่อนน้ำมันจะอยู่แค่ตรงโน้นนะคะ เลยกอไอ้นี่ไปนะคะ นะคะ เลยกิ่งไม้ไปเลยต้นเขียวๆไปเนี่ยริมตลิ่งฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้น้ำเข้ามาถึงนี่แล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำจะล้นตลิ่ง แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่ท่วมบ้านเรือน ที่หมู่บ้านพี่ต้อยนะยังไม่ท่วมบ้านเรือน แต่เข้าสวนแล้วค่ะนี่ค่ะ แม่แม่น้ำจะอยู่หน้าบ้านกัน ก็จะปลูกต้นไม้ไว้ ก่อนถึงแม่น้ำด้วย นี่ค่ะน้ำไหล เยอะเลยค่ะ ต้อยก็พามาดูแม่น้ำน่านนะคะ บ้านเกิดนะคะนี่ค่ะ สองฝั่งแม่น้ำน่านนะคะ ตอนนี้น้ำล้นตลิ่งนะคะ เยอะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ พายุเข้า นี่ค่ะก็นี่ก็คือนี่ นี่ค่ะ บ้านเรือนก็จะอยู่ตรงนี้มองเห็นนะคะ เราก็จะถมเนินถมที่ธรรมดาก็จะเป็นแค่นี้อันนี้ก็จะถมนี่ถมนะคะ ก็จะปลูกบ้านถมไว้ นี่ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะเนี่ย ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูแม่น้ำน่านนะคะ น้ำแดงมากเลยค่ะ ฝนตกทุกวันรั่วท่วมเอ่อล้นตลิ่งแล้วนะคะ ค่ะ แต่ยังไม่ถึงบ้านเรือนนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะที่เกิด น้ำท่วมนะคะ เกิดอุทกภัย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะจำไว้ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ Thank you for watching. Bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ